พาเบิ่งหน้ายางแฟนเพิ่นกรีดอะค่ะ อันนี้คือหน้ายางหน้าหนาวเนาะ บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง โอ้ย หนาวแฮงแฮงจ้ะ ยางก็ยังบ่หลายต้นดอกค่ะ เพราะว่าโดนไฟไหม้ไปเนาะ เบิ่งฝีมือเพิ่นเนี่ยค่ะ เพิ่นกรีดยางนี่เสมอแท้เด้ นี่จ้ะ เบิ่งหน้ายางเพิ่น เพิ่นจะกรีดหน้าบ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะ นี่จ้ะ ยางเพิ่น ยางแฟน แต่ละต้นนี่คือกันเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย อีหล่าสาวยโสก็บ่ค่อยได้ลงคลิป เงียบหายไปนาน เอฟซีก็สิคิดฮอดบ่น้อ แต่ว่าหน้านี่เพิ่น นี่จ้ะ ต้นบ่ค่อยใหญ่ดอกค่ะ นี่ต้นก็ประมาณนี้แหละ ยางอีสานเฮาเนาะ แต่บรรยากาศตอนนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย หนาวแฮง ต้นน้อยๆก็มีอันยางดีเลยจ้ะ แผ่นโจโก้อยู่ สงสัยมื้อนี้เพิ่นบ่ได้กรีด เพิ่นพักมั้งค่ะ บรรยากาศแบบหนาว ยโสธรนะพี่น้อง หนาวแฮงนี่จ้ะ ไอ้ยางเนาะนั่นน่ะ ไอ้ยางผู้เฒ่ากรีด เอาโปโลแฟนกับผู้เฒ่าไป จะให้เบิ่งหน้ายางเพิ่น ต้นใหญ่ต้นน้อยปนกันค่ะ แต่สมัยแต่กี้ปลูกนั่นก็คิดว่ามันจะบ่ใหญ่เด้อจ้ะ มันจะกี้ ถ้าต้นใหญ่หนามันจะงามแน่ ก็คือมันจะเรียบไปเบิด นี่ค่ะ แต่ว่าน้ำยางน่ะแบบ น้ำยางดีอยู่เด้อค่ะ อันคือสวน 10 กว่าต้นอยู่ในคอกหมู นี่ค่ะ บางต้นนั่นต้นบ่ใหญ่เด้พี่น้อง แล้วเป็นหยังน้ำยางมันคือหลายแท้บุ นี่ค่ะ หนาว หนาว หนาวแฮงจ้ะ พาพี่น้องชมบรรยากาศ นี่ล่ะค่ะ เพิ่นจะกรีดแบบเสมอกันเลยค่ะ นี่ยางเพิ่น ประมาณนี้ แต่ละปูก็มีอยู่เด้อค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งบรรยากาศซะ คืออ้อยนี่ ตัดออกเบิดแล้วค่ะ ตะกี้นะอ้อยหลาย เคยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ เนาะ จ้ะ อ้อย บรรยากาศนี่คือแบบเทิงลมเทิงไงเทิงหนาว เบิ่งฝีมือเพิ่น เบิ่งหน้ายางเพิ่น